โอเค วันนี้ก็พบกับช่อง AKR อีกแล้วเช่นเคยนะทุกคน AKR จะวันนี้จะมานำเสนอ ห้า วิธีที่จะทำให้คุณง่วงนอนในทันทีนะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย วิธีที่หนึ่งอ่านหนังสือนะ อ่านหนังสือเลย วิธีที่หนึ่ง สูตรเคมี สูตรเคมีเป็นสัญลักษณ์ที่เขียนธาตุและสารประกอบ โดยแสดงชนิดอัตราส่วนขององค์ประกอบสารที่มีอัตราส่วนของอะตอมธาตุที่คนนักเรียนคิดว่าคิดว่าสารประกอบมีมวลอะตอมอย่างไร ง่วงนอนจังเลย นอน ที่สอง ทำการบ้านนั่นเองทำงานบ้าน ทำการบ้านนะวิธีที่สอง วันนี้ก็ทำการบ้าน การบ้าน วันที่ วันที่สิบเจ็ดไม่ใช่วันที่สิบสี่ สิบสี่มีนาคมนะ ง่วงนอนจังเลย พักแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยมานอนแล้วกันเนาะ พักเนาะ เออ ที่สามนั่งสมาธินั่นเอง ต้องนิ่ง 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 ต้อง ต้องนิ่ง ต้อง ต้อง ต้องนิ่ง วิธีที่สี่จัดของนั่นเอง จัดของ โอ้ จัดของเหนื่อยแทบตายขอพักสักงีบ วิธีที่ห้าเป็นวิธีสุดท้ายนั่นเอง นอนลงไปเลย ขอนอนก่อนก็แล้วกันนะ ก็จบกันไปนะสำหรับวิธีที่จะทำให้คุณนอนหลับได้ง่ายขึ้น โดยที่ไม่ต้องทำอะไรที่ยากเลย แค่อ่านหนังสือเท่านั้นคุณก็จะหลับได้โดยทันที ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง AKR ด้วยนะท่านผู้ชมไว้เจอกันคลิปหน้าจะมีวิธีเด็ดๆมากกว่านี้ โอเค ไปละ ไว้เจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชม